ยกแรกครับ
เอาครับยิงซ้ายเข้าไปวงในแม่พยายามจะดิ้นครับมีหักเหลี่ยมครับโอ้โห
ขยับไปต่อครับถีบซ้ายเตะซ้ายมานี่ครับ ยังไงดีครับอุ้ยแม่จะง้างจะเตะซ้ายนี่
นี่ครับจังหวะซ้ายแม่แต่ว่าต้องระวังครับกงจักร โอ้ขวาหลังของ รุซลานเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับเป็นมวยที่ทักษะต่อยหมัดดีนะครับ นี่ครับมาครับ แหมพยายามจะผ่อนคลายลงหน่อยครับนี่ครับแหมถ้าวงนอกในกงจักร ฉายาเนี่ยซ้ายอ่างทองครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเอาบิดอีกทีแม่
แต่ดูก็กลัวยังไงไม่รู้ครับวันนี้ครับรุซลานเตะกับซ้ายอีกแล้วครับกงจักร ศอกต่อยครับทำลายจังหวะได้พอสมควรครับ หัวครับหัวจะชนกันครับ กระชากมาตีครับ
ดูรุซลานก็ไม่ได้ดุมากนะฮะแต่ว่ามีแข้งครับโดนเททิ้งไป
หมัดซ้ายครับกระแทกไปครับ ต่อยครับตีเข่าครับวงในตีคืนครับ ตีมากระชากมาเสียบครับ หมดยกครับ ดูครับภาพช้าครับ นี่ครับหมุนครับเตะซ้ายมาหมัดขวาคืนครับ ขยับไปศอกตั้งไว้ครับสับไปครับ ง้างแล้ว ต่อยครับหลุดครับแต่โดนหมัดซ้ายครับ ขยับมาครับหมัดขวาครับเต็มๆเหมือนกันครับ ดอกนี้ครับแล้วก็โยกเททิ้งครับ